นี่ครับการติดแอ่งนะครับ ซึ่ง มันมีขนาดที่เกินตัวมาก
ไปทางนั้นเลยท่าน
แต่สวยนะพอดีเลยบังเอียดว่า เราจะออก ทุกคนก็เห็นกันแล้วใช่ไหม ว่ามันน่าจะ หัวปัก โอเคเราไปลองกันทุกคน ซึ่ง
お前はもう死んでいる。
โย่สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมบังเอียดถอดหมวกก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะซ้ำกับคลิปนู้นนะทุกคน ซึ่งวันนี้บังเอียดจะมา ทดลองว่าวจุฬาขนาด 50 เซนซึ่งมันตัวเล็ก เล็กมาก เล็กถึงเล็กที่สุด เพิ่งทำเสร็จหมาดๆนะครับยังไม่ได้ลองเลย เดี๋ยวยังไงถ้าไม่ขึ้นบังเอียดจะแก้ไข แล้วก็แก้ผ้าทุยโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะไปลองถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเราจะแก้ให้มันขึ้นแล้วก็ใครสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเราไปลองกัน โอเคนี่ก็คือโฉมหน้า ถือก่อนลูกพี่ นี่ก็คือโฉมหน้าว่าวจุฬาขนาด50 เซนที่บังเอียดจะเอามาลองในวันนี้ซึ่งเพิ่งทำเสร็จ ไม่กี่นาทีใช่ไหมประมาณ3 วันสวยโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยทุกคนไป ให้บังซันบนให้บังซันวิ่งสวย คลิปนี้ก็มีท่านผู้ชมเหมือนเดิมเพราะว่าเราทำไล่เลี่ยกันเวลา แต่กล้องนี้จะสั่นหน่อยเพราะว่าบังเอียดใช้กล้องโทรศัพท์ กล้องนู้นอ่ะบังเอียดไว้ลงคลิปนู้นนะทุกคน
วันนี้น่ากลัวเขาไงเดี๋ยวหัวเอง
ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันไม่ขึ้นถ้ามันเฉียวเราก็แต่งให้กันสดๆร้อนๆเลยครับผม ดูจากอาการแล้วนะครับ เฮ้ยใจเย็น คนทำหัวใจหวั่นไหวนะครับตอนนี้
ลงเกเลยมาลงเกเลยมา
เพราะว่ามันเป็นว่าวตัวเล็กครับทุกคนมันทำขึ้นยาก ถ้าไม่เก่งจริงนี่คือแบบไม่ขึ้น พร้อมเลยไหม เฮ้ยอย่าไกลเกิน โอ้โหทุกคน เจอแล้วครับกระบวนการเบาหัว พันผือได้วะนายจัง บางท่านว่ามันอาการเป็นยังไงครับ มังเอียดว่าสาเหตุที่มันเฉียวมันไม่น่าจะ ใช่มันต้องดึงเปกให้หลบหลังนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขกันสดๆร้อนๆเลย ซึ่งพอตัวเล็กนะครับถ้าเปกมันไม่อ่อนให้นะครับมันจะหมุนนะครับทุกคน ตอนนี้บางชั้นก็จะทำการดัดปีกก่อนลองก่อนดัดปีกให้ปีกหักก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำตัวใหม่ทุย ครับตอนนี้แก้เช็คออกนิดนึง บางท่านจะลองปรับเช็คออกใช่ไหม ซึ่งทีนี้มันจะเฉียวไปฝั่งนู้น โอเคนะครับรอนิดนึงนะครับรอระหว่างรอก็กดไลค์ไปก่อนนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็ร้อนกันมากเลยนะครับซึ่งมันอยู่ผาแดดนะครับ ถ้าน้องๆอยากให้บังเอียดหายร้อนก็โอนตังมาให้บังเอียดนะครับคนละ 3,000 3,000 3,000 นะครับซึ่งบังเอียดจะได้ไปซื้อนมกับแพมเพิร์สเฮ้
6 ปีไอ้พวกนี้นั่นแหละ
ไม่ได้ทีเนาะ บอกเลยมันต้องจงใจวิชาโหมันขยมต่อ
ไม่รู้ต้องดู
วิชาล่อท่าลิงเขวงหลัง โอเคครับเรามาลองกันใหม่ลองแบบไม่ต้องใช้เชือกยาวใช้เชือกสั้นๆก่อน โอเคครับมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ฮะ โอเคโอเคมีลุ้นแล้ว เอาปล่อยเลย ขึ้นขึ้นขึ้นทุกคนเอ้าทำไมมันกลับมาเนี่ยเฮ้ยบังซันอย่าวิ่งก่อน ฮะ อาการมันเป็นยังไงครับ
ได้แล้ว
เคได้เลย บอกว่ามา ไปเอาแอ่งมาดูดิ เดี๋ยวบังเอียดให้ไปเอาแอ่งมาดูนี่บังเอียดก็ให้บังซันไปเอาแอ่งของว่าวงเดือนมาลองเลยนะครับซึ่งมันใหญ่มาก
เรียกว่าปรุงไว้เนาะ
เดี๋ยวบังเอียดว่าขึ้นแน่นอนครับถ้าเราใส่หัวมันแล้วนะครับ
ไปกลัวบอกว่ากันนะ
ทุกคนดูครับนี่คือแอ่งของว่าววงเดือนนะครับซึ่งมันไม่เหมาะกับจุฬาตัวเล็กนี้สักนิดนึง
ใหญ่กว่าปีกอีกครับ
แต่ว่า เราจะลองดูนะครับ ว่ามันจะได้ไหมนะ คือบางเอียดว่าได้นะเพราะว่าเมื่อกี้บังเอียดดูลาดเราแล้วมัน หนักหางซึ่งถ้าเราใส่แอ่งให้มันก็จะหนักหัวทีนี้มันจะหัวเท่มโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลย นี่ครับการติดแอ่งนะครับ ซึ่ง มันมีขนาดที่เกินตัวมาก
ไปทางนั้นเลยด้านนู้น
แต่สวยนะพอดีเลยบังเอียดว่า
รถ
เราจะออก ทุกคนก็เห็นกันแล้วใช่ไหม ว่ามันน่าจะ หัวปัก โอเคเราไปลองกันทุกคน ซึ่งตอนนี้คือแบบเจ้าของว่าวคือยิ้มเลยนะครับไม่เคยลองมาก่อนนะครับแอ่งใหญ่กว่าว่าว เฮ้ยแสงเยอะเกิน ลดแสงหน่อย โอเค ดังดีนะโอ้ขึ้นดีนะไม่บอกเร็ว
ใหญ่นะ
แต่ว่าเจ๊ออกดู ฮะ เจ๊ออกดูเจ๊ออกดู เอาหน่อยเอาหน่อยมาขึ้นดีเลยไหม เบอร์ ลองแรกลองแรกก่อนลองแรกก่อน ว่าวนี่ถ้าว่าบ่หัวนี่ได้หายว่าขึ้นอยาก
ตอนนี้ผมท่วงยา
เข้ามาเงียด นัว ทางกล้วย บักสืบเดียวเลย แต่ถ้าไม่มีทางกล้วยนะฮักไม้เนาะฮักไม้ใช้ด้วยมั้ง <laughs> ท่วงเปกันเนียนตอนนี้แตงเขียวเอาไปเป็นที่นี่ท่วงเปกันเนียนหมด ได้อย่าไปไกลเลยเทสก่อนเทส เจ้าของกำลังมั่นใจกับ เห็นแล้วไหมทุกคน บอกเลยว่าขึ้น เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันขึ้นไม่รอด <laughs> ฮะ มัน ไม่ถ้าลมแรงๆนี่ขึ้นนะ
แต่ถ้าว่ารถแห้งคิดนั้น
มันถ้าโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะ เปลี่ยนเป็น ถังกลวยวะ มันเสียบได้ไหมวะเอาอะไรท่วงหัววะอันนี้แอ่งตัวนี้ดูจากลาดเราแล้วมันน่าจะหนักเกิน
ไม้มาติดว่าไม้
ฮะ
ไม้มาติดได้
ได้เพราะว่าแอ่งเนี้ยมันน้ำหนักใช้กับว่าววงเดือนทุกคน
เดี๋ยวผมไปเอาไม้
ซึ่งมันขึ้นเนี่ยเห็นไหมพอหนักหัวขึ้นใช่ไหมบางท่าน
เอาผมเดินมาหาแน่
ใช่ไหมบางท่าน มันขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นทุกคน เห็นไหมที่เลย
ฮะ รถที่ร้านไหม
ที่เลยที่เนี่ยแค่นี้พอแค่นี้พอสั้นสั้นสั้น เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมึงแต่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ใกล้เรียกท่าน นุ้งก็มาเจอวาว หน้าให้ท่านใกล้บ้าง เอาบางท่าน อันน่ะ ขึ้นมาบางท่าน มันหนักวะ ฮ่า
มึงทำการไหม
ตอนนี้เราก็ทำการใส่ หัวให้มันแล้วนะครับชั่งน้ำหนักเรียบร้อยเดี๋ยวมาเทสกันถ้าไม่ขึ้นนี่หักโดกทัดเลยทุกคน ขึ้นแล้วทุกคน เห็นไหมทุกคนเจ้าของบอก เจ้าของว่าบอกว่าเอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อนแต่งออกก่อน บางท่านปล่อยลงมาก่อน ใช่ใช่ใช่เช็คออกมันแย่อยู่ บางท่านปล่อยลงมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถ่วงหัวกันซึ่งของบางท่านจะใช้วิธีการเอาไม้ มาใส่แล้วโป๊ะดัดแชงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราปรับเชออกให้เราที่เดิมก่อน คือพูดง่ายๆว่าว่าวตัวเนี้ย ขี้ควายเลย พูดง่ายๆว่าว่าวตัวเนี้ยมันเข้าสุดอยู่แล้วไงไม่ต้องแต่งอกนะครับแต่ว่าเมื่อกี้อ่ะมันเบาหัวตอนนี้เราปรับเชือกออกเรามาที่เดิม แล้วก็เราจะใช้เวลาในการปรับเชือกออกสัก3 วันทุกคนรอได้ไหมน่าจะรอได้เนาะ ไม่ โอเคตอนนี้เราก็ปรับ เชือกอกเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับทุกคน กดไลค์เป็นกำลังใจด้วย เอาพร้อม มันปืนด้านได้เลยไหม โอเคทุกคนก็ถือเป็นว่าขึ้นเรียบร้อยปรับเชือกอกไปฝั่งนู้นนิดเดียวก็ขึ้นดีแล้วทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าชอบไปกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ถ้าแกอย่าลืม subscribe และพบกันใหม่ได้มาในวิดีโอหน้าไปก่อนสวัสดีครับ